วันนี้ก็คือได้เจอกับปรมาจารย์ทางด้านการเขียนบทนะคะพูดง่ายๆเหมือนเป็นไอดอลทางด้านการเขียนบท 10 กว่าท่านค่ะ ซึ่งทุกๆท่านเนี่ยก็ตั้งใจที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราว ถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้ค่ะ ก็ประทับใจในทุกๆอย่างที่ได้มาตลอด 2 วันค่ะ
สิ่งที่ได้จากการอบรมครั้งนี้เลยก็คือ 1 เราได้เห็นนะกระบวนการทำงานของการเขียนบทว่ามันมีกระบวนการมีโครงสร้างในการทำงานอย่างไรนะครับ แล้วก็ได้ทักษะในเรื่องของการเล่าเรื่องในเรื่องของการนำเสนอนะครับ ได้เอาไปใช้ในการพัฒนางานของตัวเอง
ได้เป็นหนึ่งใน 30 คนก็ได้มา เรียนรู้จากท่านอาจารย์ทั้ง 10 ท่านนะครับ ได้รู้ถึงวิธีการและก็การนำเสนอ การนำไปใช้การทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนักเขียนบทละครโทรทัศน์ที่ดี
ไอเดียอาจจะไม่ใช่แค่คำคำเดียวก็ได้ มันมาจาก keyword มากกว่าหนึ่งคำก็ได้ อย่างกรณีนี้ผู้สร้างนำจากคำสามคำ
คนที่มาอบรมเนี่ย ได้รับความรู้แน่นมากๆ เพราะวิทยากรที่มาในภาคตะวันออกครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นระดับครูบาอาจารย์ เกือบทั้งหมดเลย และทุกคนเนี่ยความรู้แน่นมาก แม้แต่ตัวผมเองที่ซึ่งมาช่วยงานนี้ด้วยเนี่ยยังรู้สึกว่า มีอะไรให้เรียนรู้ได้อีกมากมาย ประทับใจตรงจุดนี้มากเลยครับ
ให้ความรู้กับเขาแล้วเราสัมผัสได้ว่าเขารับมันได้เต็มที่แล้วก็คาดหวังได้ว่าสิ่งที่เขาได้รับไปมันจะเป็นประโยชน์ อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นประทับใจว่าไอ้เรี่ยวแรงที่ลงไปเนี่ยไม่มีทางสูญเปล่าอย่างน้อยที่สุดพัฒนาบุคลากรในภูมิภาคตรงนี้ให้เติบโตขึ้นไปได้แน่นอน ในชิ้นงานที่เขาจะสร้างสรรค์ต่อออกมาแน่นอนมันเป็นซีนใหญ่เพราะตัวประกอบตั้ง500 คน
จากการทำแบบฝึกหัดหรือว่าจากการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันเนี่ยโอ้โหเราก็ได้ทราบว่ามี คนมากมายในท้องถิ่นนะคะที่มีเรื่องเล่าของตัวเองแล้วก็ เรื่องเล่าที่มันน่าสนใจนะคะเป็นเรื่องเล่าแปลกใหม่ที่เราไม่เคยฟังมาก่อนนะคะซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันสามารถเอาไปพัฒนาเป็นละครที่ดีได้ หลายเรื่องเลยนะคะก็รู้สึกว่าดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสทำโครงการนี้ค่ะ
เขียนพีเรียดออกมาครับเป็นเรื่องเรือนแพทยา
ได้ว่าแฟนเขาอะ ไปมีผู้ชายคนอื่น
ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกนะ ใครๆเขาก็ทำกันและลองดูดีๆก็แล้วกันนะเราอะเป็นผู้ชาย
คิดว่าเราคงจะได้ คนเขียนบทที่มีศักยภาพที่อยู่ตาม ภูมิภาคต่างๆของเราเนี่ยซึ่งเขาซุกซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยังไม่เคยได้รับการบอกเล่าให้ทำสิ่งเหล่านี้อย่างเป็นทางการมาก่อนเพราะฉะนั้น น่าจะทำได้น่าจะได้เหมือนกับได้คนที่มีความรู้ความสามารถอีกเยอะแยะทีเดียวเข้ามาช่วยในการทำสื่อนะคะแล้วก็อาจจะไม่ใช่ละครอย่างเดียวก็คงจะเป็น สื่ออีกหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้น หวังได้มากๆเลยว่า คนกลุ่มนี้จะ ส่งเรื่องมาให้เรา ทุกคน ค่ะ
ขอบคุณวิทยากรทั้ง10กว่าท่านเลยอะครับเพราะว่ามันเป็น2วันที่คุ้มค่ามากครับคือพอเรามาดูมาเข้าฟังทั้ง2วันเนี่ยรู้สึกเลยว่าถ้าไม่ยอมสมัครตั้งแต่แรกเนี่ยจะโคตรผิดหวังเลยอะครับ
ที่คนที่อยากจะเขียนละครนะที่จำเป็นต้องรู้ว่ามันจะได้ทุกๆอย่างเลยคือบางทีแล้วข้อมูลบางอย่างเราไปหาในอินเทอร์เน็ตได้หรือไปหาใน YouTube ได้แต่ว่าที่นี่มันคือ มันรู้มากกว่านั้นคือมันรู้ วิธีคิดมันได้ทั้ง attitude ในการมองงานในการ ทัศนคติต่องานเขียนของเราที่จะเอาไปใช้ต่อๆไปและที่สำคัญมันได้แรงบันดาลใจครับมันทำให้เหมือนเรา มีไฟที่จะแบบ สู้ต่อไปกับ วงการนี้อะไรเงี้ยครับ